ตอนนี้เราก็มาถึง ขั้นตอนของการลงมือประดิษฐ์ดอกไม้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอเครื่องประดับ นะคะเครื่องประดับจากดอกกุหลาบแล้วก็ มี ดอกไลแลก เสริมนะคะพร้อมทั้งใบนะคะอย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะดอกกุหลาบเนี่ยเราทำดอกกุหลาบขนาดต่างๆ แล้วก็สามารถนำมา เข้าประกอบเป็นเครื่องประดับได้นะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะ จี้กุหลาบ3ดอกนะคะแล้วก็มีดอกแซม นะคะ หรือจะเป็นที่ติดเสื้อนะคะเข็มกลัดติดเสื้อก็จะเป็นกุหลาบ เป็นดอกหลักนะคะเป็นศูนย์กลางเป็นดอกหลักแล้วก็แซมด้วยดอกไม้ชนิดเล็กๆนะคะดอกไม้แซมนั่นเองนะคะนอกจากนี้ก็ยังจะ สามารถ ปั้น เป็นรูปหัวใจนะคะแล้วก็จะมี ดอกไม้ประดับอยู่นะคะซึ่งประดิษฐ์จากดินไทยทั้งสิ้นค่ะ นะคะ สำหรับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำกุหลาบ นะคะกุหลาบดอกเล็กๆนะคะดอกเล็กแบบนี้นะคะ กุหลาบแบบนี้ นะคะซึ่งเป็นสีเดียวคือสีชมพูแต่ไล่เป็นสีกลางแล้วก็ สีอ่อนนะคะเป็นสี ประมาณ3ระดับสีนะคะขั้นแรกเราก็ เอา ดินสีกลางสีข้างในเนี่ยออกมาก่อนนะคะสีชั้นหนึ่งชั้นรอบหนึ่งกับรอบที่สองขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ ดูว่าสภาพดินก่อนนะคะก่อนที่จะใช้ดินก็ นวดมันนิดนึงนะคะนวดดินนิดนึงก่อนให้ดินอ่อนตัวก่อนแล้วก็ปั้นกลม นะคะอันนี้เราถือว่าขึ้นทรงก่อนขึ้นทรงกลมจากนั้นเราก็จะทำเส้นนะคะอันนี้คือเทคนิคที่จะทำให้กลีบของเราออกมาใกล้เคียงกันที่สุดนะคะขนาดนี้เราก็จะใช้เส้นที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4 มิล นะจนถึงครึ่งเซนก็ได้นะคะถ้าไม่ใหญ่มากก็ประมาณ 3-4 มิลก็พอนะคะพอได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะเราก็มาตัดค่ะ เราก็จะตัดประมาณครึ่งเซนนะคะ จะได้เท่ากันนะคะ อันนี้เราจะใช้4 ชิ้นนะคะ ก็คือเป็นตุ้มตรงกลาง แล้วก็เป็นกลีบนะคะ3 กลีบ ตัวกลางเนี่ยค่ะเอาขึ้นมาปั้นค่ะ ปั้นเป็นทรงกลมแล้วก็ ทำเป็นหยดน้ำนะคะ จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะ หยดน้ำแบบนี้ค่ะ นะคะเป็นรูปหยดน้ำ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟัน เป็น ฐานสำหรับจับนะคะก็เสียบไปตรงส่วนโค้ง เสียบตรงกลางของ ส่วนโค้งนะคะให้เป็นหยดแหลมขึ้นมาเป็นตุ้มเกสรค่ะซึ่งอันนี้ถ้าเป็นดอกขนาดใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้ตุ้มสำลีแทนนะคะอันนี้ดอกเล็กๆเราก็ใช้ตุ้มสีของเขาเลยนะคะก็จะได้เป็น ชั้นในสุด นะคะของกุหลาบข้อสำคัญในการทำดอกกุหลาบคือก่อนที่จะเข้าดอกคุณต้องทำกลีบแต่ละกลีบให้เป็นเสมือนกุหลาบก่อนนะคะก็คือ ลักษณะกลีบของกุหลาบจะต้อง โคนกลีบแหลมนะคะแล้วก็จะ กลมข้างบนนะคะเพราะนั้นเราต้องทำกลีบ ให้ได้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แห้งเร็วจนเกินไปนะคะเราก็ใส่ไว้ในพลาสติกนะคะเป็นตัว เก็บความชื้นไว้ให้เรา นะคะ ทีนี้ เทคนิคการ ทำให้กลีบบางนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิค ที่เรียกว่าบ้านๆง่ายๆอ่ะนะ ก็เลยก็จะใช้ช้อนพลาสติกเนี่ยค่ะนะคะ เราก็จะ ใช้ช้อนพลาสติกเนี่ยค่ะ ไล่ ดินให้บางลงนะคะโดยที่ไล่จากส่วนบนก่อนนะคะไล่ให้กลมก่อนและส่วนล่างก็ดึงค่ะดึงกลีบส่วนล่างลงมานะคะ กลีบก็จะ บางเหมือนกับกลีบกุหลาบนะคะ รูปทรงก็ให้อยู่ในรูปทรงเดิมของเขานะคะ รูปทรงเดิมที่เราปั้นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นหยดน้ำก็ให้เป็นหยดน้ำอยู่นะคะ เราก็จะเกลี่ยแบบนี้ค่ะครบทุกกลีบนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะก็ ชั้นที่2ชั้นที่3แล้วก็ชั้นที่4ซึ่งใช้เทคนิคช้อนเนี่ยค่ะคลึง เป็นลักษณะนี้นะคะจากนั้นเราก็จะเข้าดอกแล้วนะคะ ทีนี้ เราดูว่าได้แล้วเราก็เอาขึ้นมาวางบนฝ่ามือแบบนี้นะคะแล้วใช้ดัมเบลนะคะหัว เล็กแต่ไม่ได้เล็กสุดนะคะ วางไว้บนฝ่ามือค่ะแล้วก็กดจากปลายนะคะกดจากปลายเข้ามานะคะ เพื่อให้กลีบโค้งเป็นกระพุ้งนะคะเราก็จะได้กลีบเป็นลักษณะนี้ค่ะ นะคะกลีบก็จะเป็นกระพุ้งแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะเข้าชั้นที่2นะคะนำกลีบทั้ง3กลีบนี่แหละค่ะ มาวางให้ ด้านซ้ายเนี่ยนะคะซ้อนไป นะคะซ้อนเข้าไปบนกลีบที่1ค่ะด้านซ้ายของ กลีบที่2นะคะเป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็กลีบที่3ค่ะ นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะ จะซ้อนกันลักษณะนี้นะคะแล้วก็นำมา ประกอบลงบนตุ้มเกสรตัวนี้ อันนี้เทคนิคการทำให้ดอกกุหลาบเนี่ยกอดกันเนี่ยก็คือเวลาเราวาง เราจะไม่วาง เกสรเนี่ยเราจะไม่วางขึ้นไปมากนะคะวางลงมาเลยด้วยซ้ำไปนะวางไปบนกลีบ ที่หนึ่งนี้นะคะ ให้ต่ำกว่า นะให้เกสรต่ำลงมาแล้วก็ค่อยๆโอบกลีบเข้าไปนะคะ ให้ห่อเข้าไปแบบนี้เลยนะคะห่อเข้าไปเสร็จ แตะตรงนี้ก่อนเลยค่ะแตะตรง ปลายลงมานะรูปตรงปลายลงมาอย่าไปบีบตรงนี้ก่อนถ้าเราบีบตรงโคนก่อนปั๊บดอกจะบานแบะทันทีเลยนะคะมันไม่กอดเพราะฉะนั้นเราก็เสร็จแล้วก็ บีบนะคะบีบโคน ไม่ต้องกลัวว่าตรงนี้จะทำยังไงมันมีเหลือเดี๋ยวเราต้องตัดออกอยู่แล้วนะคะเพื่อให้ ส่วนล่างของดอกกุหลาบเนี่ย ตัดตรงแล้วก็จะปัก ติดลงไปในเครื่องประดับได้ง่ายขึ้นอันนี้เป็นชั้นที่2เห็นไหมคะจะต้องกอดกันในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปชั้นนี้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่า ยังไม่ต้องไปดัดกลีบอะไรทั้งสิ้นนะคะติดกลีบเข้าไปเลยค่ะ นะคะที่บอกตอนต้นว่ากุหลาบนั้น ใจกลางตรงเกสรเนี่ยจะต่ำ แล้วก็กลีบชั้นถัดมาจะสูงขึ้นทีละนิดทีละนิดแล้วก็จะไปเล็กอีกครั้งในชั้นสุดท้ายนะคะเนาะ ให้5กลีบเนี่ยวนรอบพอดีนะคะแล้วก็กลีบที่5เนี่ย กลีบที่5เนี่ยนะคะ ให้ อยู่ ด้านหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในกลีบที่1ค่ะนะคะ เปิดกลีบที่1ออกมานิดหนึ่งนะ คะใช้กรรไกรค่ะ ตัดออกมาเลยนะ ตัดตัวนี้ออกมาเลยค่ะ ค่อยๆประคองนะคะ ถอดออกมานะคะเพื่อที่จะให้วางได้นะคะ เพื่อจะให้ดอกวางได้ ใบเราก็ทำง่ายๆนะคะเราก็ไม่ได้รีด ไม่ต้องใช้เครื่องรีดค่ะนะคะเราใช้วิธีปั้นอย่างเดียวเลยเนาะ เราต้องการแค่ไหนนะคะเราก็ปั้นกลมเห็นไหมคะทุกอย่างเนี่ยมันจะขึ้นที่กลม กลมแล้วก็ นะคะถ้าต้องการให้แหลมขนาดไหนก็นะคะแล้วก็ จากนั้นเราก็ วางบนพลาสติกแล้ว นะคะกดให้แบนให้ตามอย่างยังเป็นรูปทรงของใบอยู่นะคะ ช้อนนี่แหละค่ะ ไม่ต้องให้แบนมากนะไม่ต้องให้บางมากเพราะถ้าบางมากเนี่ย เราก็จะขึ้นลายลำบากนะคะเราก็จะใช้ปากคีบค่ะนะคะ กดแล้วก็ดึงออกมานะคะเราก็จะได้กลีบเลี้ยงแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอากุหลาบมานะคะทากาว ค่ะ ทากาวไปที่ตรงที่เราตัดเอาไว้นะคะตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ ปิดด้วย กลีบเลี้ยงค่ะ เงาของสีเขียวมันจะทำให้ ดอกเราเด่นขึ้นนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะ